ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาสอน การตั้งค่าเกม Virtual droid ให้ลื่นๆกันนะครับ อ่า อย่างที่เห็นนะครับผมมันออกอาการแหลกนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนี้ผมใช้โปรแกรมจำลองคอมเล่นอยู่นะครับ แต่ในมือถือก็ทำได้เหมือนกันครับเพราะนี่เป็นเกมมือถืออยู่แล้วใช่ไหมอืมใช่อยู่แล้วเนาะ วิธีการทำทำง่ายๆครับ เอาละครับไปชมกันเลย วิธีการแรกครับผมให้เราไปเข้าไปที่เมนูนะครับ จากนั้นให้เลือกที่กำหนดค่า นี่ครับนี่คือการตั้งค่าต่างๆนะนี่คือการปรับเสียงเพลงนะครับเสียงเพลงในเกม ความไวกล้องนะครับ กราฟิกปกติมันจะเป็นด้วยเงาอยู่ครับ ถ้าใครอยากให้มันแหลกน้อยลงก็ปรับเป็นไร้เงาไว้นะครับ อันนี้อวตารนะครับผมมันจะมีสองอย่างคือไม่มีฟิสิกส์ กับด้วยวิชาฟิสิกส์แนะนำให้ไม่มีฟิสิกส์ไว้ครับเพื่อความลื่น แต่ว่า ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกสองอย่างนะ ความละเอียดหน้าจอเนี่ยใครปรับตรงเนี้ยมันจะลื่นมากแต่ภาพที่ได้ออกมามันจะแย่นะครับเราเชื่อลองดูนะกดต่ำปุ๊บ ไปกลายเป็นเฉลี่ยแล้วพอเฉลี่ยปุ๊บดูภาพครับผม แย่ครับแต่มันลื่นขึ้นเยอะเลยนะตอนนี้โอ้โหมากเลย มันลื่นขึ้นเยอะนะครับผมแต่มันแลกกลับมาด้วยความแหลก แหลกมากเอ้ยทุทุยพูดผิด ความสวยไม่มีความสวยนะครับไม่ใช่แหลกไม่มีความสวยมาก ภาพกากมากครับตอนนี้ เหมาะสำหรับเล่นคนเดียวนะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับเอาไปลง YouTube เลยอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ หรือถ้าอีกแบบนึงครับผม เออ แนะนำให้ไม่ต้องตั้งครับแต่ถ้าแบบใครแหลกอะตั้งไปซะแต่ถ้าใครไม่แหลกก็ไม่ต้องตั้งนะครับตรงนี้ ปรับทิ้งไปได้เลย ต่ำธรรมดาพอละ ผลภาพนะครับผมตรงนี้คือไม่รู้มันช่วยอะไรหรือเปล่าถ้ากดแล้วภาพมันจะดำขึ้น ไม่ผมกดดูนะ ปรับ ตอนนี้ภาพดำขึ้นแล้วผมมันจะช่วยให้สบายตาขึ้นนะเหมือนตอนกลางคืนนะเหมือนตอนใกล้เย็นนะตอนนี้ภาพตอนเนี้ย ก็จะเหมือนคุณตอนนี้เหมือนคุณตอนใกล้เย็นอยู่ครับผม โอ้ เย็น คุณก็นำไปใช้ได้นะผมหลากหลาย เออผมบอกแค่นี้แหละแต่ผมชอบแบบสว่างมากกว่ามันมันไม่อยากทึบอะทึบแล้วมันเป็นไงไม่รู้ เออถ้าทึบเอาไว้ตอนเล่นตอนกลางคืนไงเออใช่มันจะไม่ปวดตาให้คนเล่นตอนกลางคืนนะครับแต่ไปทุบไว้มันจะไม่มันจะไม่ปวดตา ความจริงก็มี เอฟ พี เอส อีกนะครับผม เอฟ พี เอส สามสิบไปดีอยู่แล้ว ไม่ต้องปรับอะไรมันหรอก เออมันก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็จบกันอย่างรวดเร็วนะผมกับวิธีการตั้งค่าให้เกม Virtual droid สอง ลื่นขึ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ก็ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ